สวัสดีครับวิษณุศรีทวงศ์นะครับเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ในนามสำนักงานสนับสนุนกองทุนสร้างเสริมสุขภาพสสสนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดตะปอนใหญ่นะครับซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสำคัญนะครับเนื่องจากว่ากระแสโควิดเนาะทำให้การเล่นน้ำโดยปกติทำไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคนตะปอนเนี่ยก็มีกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะครับเขาสืบทอดมา 275 ปีแล้วนะครับซึ่งมีทั้ง เรื่องของการชักเย่อขบวนเกวียนพระบาทนะครับการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับของคนตะปอนที่นี่ว่าเขามีการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอย่างไรกันบ้างนะครับต้องระวังนะครับเรื่องของคลัสเตอร์จากวงเหล้านะครับเพราะว่ามีแนวโน้มว่าคนจะกลับบ้านมาแล้วก็ตั้งวงดื่มนะครับทางออกหนึ่งนะครับที่จะไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ในวงเหล้าก็คือการเข้าหาวิถีวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เป็นทำกิจกรรมทางศาสนาเนาะส่วนหนึ่งก็พาลูกๆหลานๆเข้าวัดนะครับแล้วก็เข้าไปสืบสานงานบุญประเพณีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันทำนะครับไม่ไปในสถานที่ที่แออัดนะครับใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าความหมายแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราห่างไกลจากสถานการณ์โอไมครอนที่ยังเป็นปัญหาของประเทศณเวลานี้ได้ครับ
ครับสำหรับวัฒนธรรมประเพณีของที่ตะปอนเนี่ยนะฮะ มันผมบอกว่าถ้าเรื่องเฉพาะประเพณีสงกรานต์เนี่ย มาราธอนที่สุดในประเทศไทย นะโดยเฉพาะที่วัดตะปอนใหญ่เนี่ยสงกรานต์ที่นี่เริ่ม 13 จะไปหมดเอาวันที่ 26 ของเมษายนนะครับ ชาวบ้านจะทำบุญทำกุศลส่งกันไปทุกๆปีตลอดมาฉะนั้นผมจึงบอกว่าสงกรานต์ที่ยาวนานและมาราธอนที่สุดในประเทศไทยนะครับเราเห็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับไม่ใช่เพิ่งจัดขึ้นหรืออุปโลกขึ้นเพราะว่าชาวบ้านถือว่าการที่ทำบุญทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้เนี่ยคือได้ ทำบุญส่งผีเปรตผีไม่มีญาติ สัมภวาสีผีไม่มีญาติอะไรที่อยู่ตามแยกต่างๆนะครับเพื่อให้เขาได้รับบุญกุศลในบุญปีใหม่คือบุญสงกรานต์ด้วยฉะนั้นก็สืบต่อกันมาปัจจุบันลูกหลานทุกคนก็ จะมาร่วมทำบุญโดยใครจะไปอยู่ไกลที่ไหนไม่รู้ถ้าวันที่7 17 วันรวมญาติรวมบุญทุกอย่างก็จะกลับมาบ้านกัน แทบ หมดนะครับทั้งหมู่บ้าน ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะครับมาพบกันเป็นประจำครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 10 นาฬิกาครับทางช่อง 11 NBT ภาคกลางแล้วก็ตอนนี้ก็รับชมสดๆนะฮะทาง www.nbtcentral.com ก็ได้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆได้ครับเมื่อสักครู่ก็รับชม VTR ไปแล้วล่ะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานประเพณีต่างๆที่ผ่านมาก็แน่นอนครับประเพณีสงกรานต์สนุกสนานเฮฮาสืบสานวัฒนธรรมแต่ก็มีเครือข่ายนะครับที่เขาอยากจะบอกว่ามา จัดงานประเพณีต่างๆเนี่ยงดเหล้าด้วย และที่สำคัญคืองดดื่มไปเลยยิ่งดีเพราะอะไรครับการดื่มเหล้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย มันก็เป็นต้นตอของปัญหาต่างๆนะทะเลาะวิวาทในครอบครัวนะครับนั่งดื่มกันตอนแรกก็คุยกันดีๆแม่พอเริ่มเมาเท่านั้นน่ะมองใครนี่ตาขวางไปหมดว่างั้นเถอะเห็นภรรยาเป็นศัตรูตบมั่งนะเตะมั่งอะไรต่างๆเหล่านี้หรือแม้แต่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับก็จะเห็นว่าเวลาเทศกาลต่างๆหรือช่วงเวลาค่ำๆเวลาออกไปเที่ยวขับรถขับราเนี่ยมักจะเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นก็เป็นต้นตอต่างๆนะของปัญหาในสังคมเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ร่วมสืบสานประเพณีไทยนี่แหละนะครับว่าเขามีการดำเนินการอย่างไร แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการงดเหล้าเนี่ยที่แล้วเนี่ยมันมีขั้นตอนมันมีวิธีการในการรณรงค์และขอความร่วมมือกันอย่างไรนะครับวันนี้ผู้ที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับอยู่ข้างผมนะฮะท่านเป็นประธานเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรีครับร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์กระทุ่มเขตนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านครับท่านเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับคุณพุทธชาติสุขสิงห์นะครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นสอบถามประธานเครือข่ายก่อนเลยครับว่าการดำเนินงานของเครือข่ายองค์กรเครือข่ายประชาคมงดเหล้าเนี่ยจังหวัดจันทบุรีเนี่ย เริ่มมายังไงและปัจจุบันเนี่ยมีเครือข่ายมากน้อยแค่ไหนครับในพื้นที่จันทบุรีครับ
ครับก็ในส่วนของเครือข่ายประชาคมงดเหล้าเนี่ยเราก็เริ่ม
ครับ
รวมตัวกันมาตั้งแต่ปี 2551 ละ พร้อมกับตัวพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะแล้วเราก็
ครับ
มีภาคีที่ทำร่วมกันเนี่ยคณะทำงานเนี่ยทั้ง10 อำเภอนะครับรวม
ครับ
35 ท่าน ทั้งภาคีภาคประชาสังคม
ครับ
แล้วก็ภาคราชการหน่วยงานต่างๆที่ทำร่วมกันครับ ก็ เราคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป้าหมายของเครือข่ายเนี่ยเนาะที่ทำเนี่ยเราทำเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว เรื่องของค่านิยมต่างๆ ของพื้นที่นะของชุมชนเนี่ยให้มีการลดละเลิกอะไรต่างๆที่มันเป็นอบายมุขซึ่งเรามองเห็นความสำคัญเรื่องของด้านสุขภาพ
ครับ อืม
เราความรุนแรงทางด้านอุบัติเหตุแล้วก็ ปัญหาเรื่องของ เศรษฐกิจด้วยเนาะความยากจนอะไรต่างๆก็เป็นสาเหตุจากเรื่องของพวกนี้ด้วย
ครับ อืม
โดยเฉพาะพอนั่นแล้วปัญหาอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจเกิดขึ้นแล้วอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจังหวัดจันทบุรีเราก็เป็นต้นๆนะ
ครับ
สำหรับการที่เกิดอุบัติเหตุจากการดื่มเหล้าเนี่ย
ครับ
แล้วก็สองเราทำเรื่องของการเชื่อมโยงกับของภาคี
อืม
ที่ทำหน้าที่ดูแลเฝ้าระวังเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วบังคับใช้เราก็ ช่วยเฝ้าระวังแล้วก็ช่วยดำเนินการด้วยนะแล้วก็สามในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของบุญประเพณีปลอดเหล้า
ครับ
เนาะไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานบุญอะไรต่างๆเนี่ยเราพยายามจะผลักดันให้เกิด การทำแล้วก็ไม่ใช้เหล้า โดยเฉพาะที่วัด
ครับ
โดยเราเคยทำเรื่องของงานบวชสร้างสุขอะไรต่างๆเนี่ยเราพยายามที่จะให้วัดเนี่ย เขาได้อยู่อย่างมีความเชื่อถือศรัทธาอย่างแท้จริงเนาะโดยที่ไม่เอาน้ำดื่ม
ครับ เออ
แอลกอฮอล์เนี่ยเข้าไปทำให้ศาสนาหรือทางวัดเนี่ยแปะเปื้อนไปด้วย
พูดง่ายๆว่าจัดงานประเพณีจัดในวัดแท้ๆแต่ว่าก็ยังมีร้านขายเหล้าในวัดว่างั้นเลยที่ผ่านมา
ที่ผ่านมามีแต่เดี๋ยวนี้ชักไม่มีละเนื่องจากพอรณรงค์เข้ามากๆนะไม่มีใครที่จะมานะแต่ก็ยังมีแบบ
อืมครับ
แอบกินอยู่เหมือนกันนะครับ มาในรูปของ แก้วอะไรต่างๆที่เขาสามารถที่เอาพกติดมาบ้างแต่ก็น้อยละน้อยละ
อ๋อ อืม คือพูดง่ายเอาเบียร์ลินใส่แก้วเยติเงี้ยเดินกินอะไรประมาณนี้น้ำแข็งก็ไม่ละลายนะ
ค่ะฮะ
<laughs> ประมาณนี้
ประมาณนั้นนะ
โอ้แล้วก็แต่ก็เดินเที่ยวงานอยู่ในวัดนี่แหละก็ยังทำได้ว่างั้นเถอะ
ครับ ก็ถ้าไม่มีอาการอะไรต่างๆที่ เหมือนขาดสติอะไรต่างๆเนี่ยเราบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็อีกประการหนึ่งเราสนับสนุนเรื่องของเยาวชน
อืม อืมครับ อ่า
เยาวชนเด็กและเยาวชนซึ่งเราบอกอยู่แล้วเนี่ยเราต้องการที่จะลดนักดื่มหน้าใหม่แต่ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าสื่ออะไรต่างๆที่ของผู้ค้านะเขาก็จะเจาะตรง
ครับ ครับ อืม ครับ
ให้เด็กเนี่ยอยากได้แล้วตัวผู้ใหญ่เองบางทีก็อาจจะเป็นคนชักชวนเด็กซะเองอย่างเงี้ยนะร้องสิร้องประมาณอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
และสุดท้ายเนี่ยเรามีเรื่องของการเชื่อมโยงภาคีด้วยนะที่จะไปทำงานร่วมกันเพื่อหนึ่ง ถ้ากรณีที่มันผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเราจะทำยังไงร่วมกันโดยที่มี มีฝ่ายปกครองเนาะ ก็จะทำร่วมกันในเรื่องของการจัดระเบียบสังคม
ครับ
การจัดระเบียบสังคมของปกครองเนี่ย โดยที่มีสาธารณสุข จังหวัดมีสรรพสามิตมีตำรวจมีของภาคีองค์กรงดเหล้าเนี่ยเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยมันจะทำให้ เกิดการตื่นตัวเนาะการเฝ้าระวังอะไรต่างๆมันก็จะชัดเจนขึ้นครับ
ครับ ครับมากันที่คุณพุทธชาติบ้างคือถ้าฟังนี้ก็จะเห็นว่าจะมี2ด้านละส่วนหนึ่งก็คือคนที่ดื่มแล้วทำไงให้ดื่มน้อยลงกับนักดื่มหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับเอานักดื่มเก่าๆก่อนเนี่ยนะครับเครือข่ายของเราเวลาไปมีกิจกรรมร่วมกับงานประเพณีหรือกิจกรรมต่างๆแล้วเราไปมีส่วนร่วมยังไงนะเพื่อชักชวนหรือรณรงค์ไม่ให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ค่ะ ก็ในส่วนของ การที่ เราไปชักชวนยังไงก็คือว่าเรามีผู้ประสานงาน
ครับ
อำเภอของแต่ละอำเภอในการที่จะขับเคลื่อนชุมชน คือเราให้น้ำหนักในส่วนของชุมชน ชุมชนเป็นกลไกในการขับเคลื่อนอย่างชุมชนสู้เหล้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราให้เขาทำกิจกรรม ในช่วงงดเหล้าเข้าพรรษา นะคะที่ผ่านมาก็มีอย่างในส่วนของ อำเภอโป่งน้ำร้อนก็จะมี ตำบลทับไทร
ครับ
ที่เราชวนขับเคลื่อนนะคะแล้วก็มะขามนี่ก็จะมีของตำบลมะขาม
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีตำบลตะปอน ตำบลบางสะเก้า แล้วก็อำเภอเมืองก็จะมีตำบลเกาะกวาง ค่ะก็จะมีทั้งหมด6พื้นที่นะคะที่เราไปขับเคลื่อนในการที่จะ ให้เขาทำกิจกรรมงดเหล้าช่วงเข้าพรรษาค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เราก็จะมี กิจกรรมของเด็กและเยาวชนเนี่ยเราก็ให้กับน้องๆกลุ่ม To be number one กับ
ครับ
โรงเรียนคิชกูฏนะคะที่เราไปขับเคลื่อนด้วยแล้วก็จะมีเด็กๆน้องๆนักบาสนักค่ายค่ะที่จะมีพื้นที่ในการออกกำลังกายโดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของ ภาคีเมื่อสักครู่นี้ทางท่านประธานได้พูดแล้วก็เรามีตัว stakeholder ที่เราทำงานร่วมด้วยที่เขาทำงานเกี่ยวกับยุทธศาสตร์แอลกอฮอล์อยู่แล้วเราก็จะไปทำงานร่วมกับเขาในการทำงานค่ะแล้วก็ในส่วนของงานบุญประเพณีเนี่ย เราก็จะทำในเรื่องงานสงกราน
ครับ
ต์ที่เราจะมีพื้นที่จัดงานที่ ไม่ที่ปลอดเหล้าแล้วก็ปลอดภัยเมื่อก่อนเราเคยจัดงานในส่วนของ
อืม
การกวนข้าวทิพย์เนาะสงกรานต์กวนข้าวทิพย์ซึ่ง
ครับ
ในพื้นที่จัดงานเนี่ยก็อันตรายมากในช่วงกลางคืนสงกรานต์กลางคืน
ฮะ
พื้นที่จัดงานเนี่ยก็จะอันตรายมากมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็มีรถแห่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาในพื้นที่จัดงานแล้วก็ไปรณรงค์ในช่วง ถนน เส้นทางหนึ่งเพื่อจะให้ถนนนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กๆออกมาออกกำลังออกมาเล่นน้ำได้โดยเป็นพื้นที่ปลอดภัยอะค่ะแล้วก็ในปีนี้เราก็ไปสนับสนุนที่ตะปอนที่วัดตะปอนใหญ่ ให้เขาจัดงานเน้นการจัดงานที่เป็นประเพณีไม่ให้ไป เพราะว่าเราให้ความสำคัญที่คุณค่าของประเพณีมากกว่าเพื่อจะให้พื้นที่นั้นเนี่ย จะได้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยในการ จัดงานนะคะ
ครับ
ประมาณนี้
แล้วก็เห็นบอกว่าคนที่ งดดื่มเหล้าหรือว่าดื่มน้อยลงเนี่ยมีการแบ่งเกรดด้วยเป็นใจหินใจเหล็กใจเพชร
ครับ
มันหมายถึงยังไงฮะประธานฮะ
คือส่วนหนึ่งถ้าอยู่ครบ พรรษางดเหล้าเข้าพรรษาถือว่าเป็นคนใจหินนะ
ครับ
คือตั้งบวชเขาเรียกว่าบวชใจ ตั้งสัจจะบวชใจ
ตั้งปณิธานเลย
อะฮะ
3 เดือนนี้คือไม่ดื่ม
ตอนหน้าพระด้วยบางทีพระสงฆ์วันที่ทำบุญ
โอ้มีการสาบานอย่างนี้เลย
ไม่ใช่สาบานนะการตั้งสัจจะว่าจะ
โอเค อ๋อตั้งสัจจะ กับตัวเองนี่อาจจะไม่มั่นใจเอาต่อหน้าพระเลย
ลด ฮะ ฮะ แล้วก็พอนั่นมาเนี่ยครบ3 เดือนเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีคณะกรรมการของผู้ประสานเนี่ยแหละก็จะไปตรวจสอบว่าอยู่ครบไหมคนไหนครบบ้างมีทั้งครบแล้วไม่ครบนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะครบที่ตั้งสัจจะแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เราก็จะให้เป็นคนใจหิน
นี่ใจหินก่อนเลย
ครับ
คือ3 เดือนงดแบบ ไม่ดื่มเลยว่างั้นเถอะโอ้โห
ครับ อยู่จนครบพรรษานะจนนั่นนะ
ใจหินจริงๆ
ใจหินนะ
ครับ
แล้ว หลังจากนั้นน่ะตัวผู้ช่วยหรือผู้ประสานของแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะไปชวนต่อ
ครับ
ว่าเอ๊ะหยุดได้ตั้ง3 เดือนลองต่ออีกหน่อยไหม
อ่า
หยุดเป็นปีพอได้เป็นปีปั๊บเนี่ยเราก็จะมอบใบประกาศให้เป็นคนใจเหล็ก
โอ้โห
ว่ามันแข็งขึ้นมาอีกหน่อย
แข็งกว่าหินอีกแหมคนนี้ใจเหล็กจริงๆอยู่ที่ปีงเลย
ครับ ครับ ครับแล้ว อีกระดับคือระดับสุดท้ายคือ เลิกเลย
ครับ
หมายถึงว่าคุณสามารถหยุดได้เกิน3 ปีขึ้นเนี่ย
อ๋อ
คราวนี้เราก็จะให้เข็มคนใจเพชร แล้วใบประกาศด้วยอย่างเช่นวันที่26
อืม
27เมษายนเนี่ยเราก็จะมอบ
ครับ อ๋อในจันทบุรีนี่คนใจเพชรเนี่ย <laughs> เยอะมากน้อยแค่ไหนอะอยู่ได้เกิน3 ปีแล้วเนี่ย
ก็ ช่วงที่มาทำชัดเจนขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ
ครับ
เมื่อปีที่แล้ว50 คนปีนี้ก็น่าจะอยู่ใน40 40 50 คนอยู่เหมือนกันนะครับที่ว่าจะเพิ่มขึ้นนะสำหรับคนที่เป็นคนใจ
อ๋อ ใจเพชร
เพชรเนี่ย
คือเขาก็ต้องไปประสานเครือข่ายของเราที่มีอยู่35คนที่ว่าเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าอาจจะมาเข้าร่วมโครงการและจะงดเหล้าแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยขอ3 เดือนแล้วก็เขาก็ต้องเรียกว่า มีสัจจะกับตนเองด้วย นะฮะแล้วก็ต้องไม่ใช่ว่าไปแอบดื่มกลางคืนนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ อ๋อแล้วก็เป็นขั้นๆเลยใจหินใจเหล็กใจเพชรโอ้โหนะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่า ในสังคมหรือในประเทศไทยในเวลา เทศกาลใหญ่ๆเนี่ยสงกรานต์ปีใหม่ สถิติอุบัติเหตุเราก็มักจะไม่ค่อยลดลง แล้วก็สาเหตุส่วนหนึ่งแน่นอนครับเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสาเหตุหลักนะมาจากขับรถเร็วรองลงมาก็ ดื่มนะเมาแล้วขับอย่างเงี้ยอย่างนี้แสดงว่า คนไทยนี่ก็ยังมีพฤติกรรมที่แบบชอบดื่มโดยเฉพาะเวลามีเทศกาลอยู่เหมือนเดิมยังไม่ค่อยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมฮะถ้าอย่างนี้
ผมว่ามันยังเป็นความเชื่อเก่าๆนะเราคิดว่าจริงๆการเข้าสังคมการทำอะไรต่างๆเนี่ยฉลองต้องใช้แอลกอฮอล์อะไรต่างๆขึ้นมา
ครับ อ่าครับ
แล้วก็ ธรรมดาเนี่ยพอ ก็เคยดื่มมาอยู่เหมือนกันพอได้สักระยะหนึ่งแล้วมันก็อยากจะไปต่ออยากจะกินต่อไปนั่นมันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุผมเองก็เคยเกิดอุบัติเหตุนะ
ครับ
ในมันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุจากเราไปอุบัติเหตุจากคนอื่นนะ
อืม
ฉะนั้น ผลพวงเนาะผมกำลังมองว่าการที่ดื่มเนี่ย นอกจากว่าจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่จะไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วแหละ บางครั้งมันอาจจะเป็นไปทำให้ครอบครัวอื่นเขาเดือดร้อนเข้าไปอีกเนื่องจากว่า
อืม
พอเมาแล้วไปขับรถแล้วไปชนก็มีบางรายเนี่ย
ใช่
ครอบครัวเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยพอถึงเวลาเนี่ยก็สูญเสียหัวหน้าครอบครัวไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องน่าเศร้าอ่ะคือเราก็จะมาบอกว่าโอ๊ยเมาอ่ะ
ครับ อืม
พูดคำเดียวว่าเมาเนี่ยมันความจริงมันทดแทนในการสูญเสียเนี่ยยากมาก
ครับ
เนาะแทบจะไม่ได้เลย
อืม ครับ
ฉะนั้น
ครับ
ข้อที่เราคิดว่า ไอ้การที่ดื่มแล้วมันจะทำยังไงให้เขาลดดื่มได้เนี่ย เบื้องต้นเราก็เริ่มจากของเนี่ยแหละงดเหล้าเข้าพรรษานี่แหละ
อืม
ชักชวนให้เป็นทำอย่างนี้มา
ขอ 3 เดือนก่อน
ขอ3 เดือนก่อน
อืมครับครับ คุณพุทธชาติก่อนเข้ารายการเนี่ยคุยกับคุณพุทธชาติบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลคือ ร้านค้าตลาดนัดตลาดสดทั่วๆไปเนี่ยซึ่งมีร้านค้าที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงๆแล้วผิดกฎหมายถูกไหมฮะ
ผิดกฎหมายค่ะหมายถึงว่าร้านค้าทั่วไปอ่ะเขาถ้าเขามีใบอนุญาตอย่างนี้ขายได้อะค่ะ
อืม
แต่ถ้าร้านค้าที่นำตามตลาดนัดทั่วไปส่วนใหญ่จะไม่มีใบอนุญาตขาย
อ่า
ตอนนี้ในจังหวัดจันทบุรีมีเยอะมากค่ะแล้วก็ เราก็เคยมีวงคุยกันนะคะว่า
ครับ
เราจะทำยังไงกับ ในส่วนของตลาดอย่างนี้ก็น่าจะต้องมีการไปรณรงค์หรือบางทีเขาอาจจะไม่รู้กฎหมาย
อืม
เราอาจจะต้องไปคุยไปบอกเขาไปรณรงค์ให้เขา เข้าใจแล้วก็ไม่ให้ขายอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ในส่วนของประชาคมงดเหล้าเราก็ไม่ได้ไป ไปห้ามนะคะว่าเอ้ยคุณจะต้อง เลิกดื่ม เพราะว่าถ้าคุณจะดื่มก็ดื่มในที่ที่เหมาะสมไม่ใช่ไปดื่มในพื้นที่อย่างวัดอย่างปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยเราห้ามค่ะแล้วก็ในส่วนคนที่เมาแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้ค่ะเราพยายามที่จะให้น้ำหนักว่า ร้านค้าเนี่ยอย่าขายให้คนเมาได้ไหมเพราะปกติเนี่ยร้านค้าเขาจะไม่ได้สนใจคือร้านค้าทั่วไปอย่างร้านในระบบเนี่ย เขาขายเป็นเวลาอยู่แล้วแต่ร้านที่ควบคุมไม่ได้ก็คือร้านขายของชำทั่วไปเราไม่สามารถควบคุมเวลาเขาได้เลยเขาจะซื้อตอนไหนอย่างเงี้ยอันตรายมากค่ะแล้วก็การแบ่งขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขายให้กับเด็ก
ใช่ อืม
เพราะว่า ก็เห็นเด็กๆทั่วไปก็ไปซื้อให้พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ง่ายอะค่ะอันนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะ
อืม ครับครับตรงนี้สำคัญเพราะเราก็ต้องยอมรับความจริงแหละนะว่าไม่ว่าจะเป็น ช่วงเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเวลาพวกร้าน สะดวกซื้อพวก modern trade ไม่ขายก็จริงแต่ร้านขายของชำในซอยก็รู้ๆกันอยู่แหละนะว่าเขาก็ขายตลอดเวลาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ที่จิตสำนึกเหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องของคนที่ดื่มอะไรบ้างแล้วมาในส่วนของนักดื่มหน้าใหม่โดยเฉพาะเยาวชนซึ่งตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน การที่เราจะป้องกันไม่ให้มีนักดื่มหน้าใหม่ๆโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาอยากเข้ามาลองเก็บเรื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเรื่องยากไหมครับประธานครับ
โอ้ ก็ยากนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเด็กเนี่ย เขาจะมีโลกในส่วนของออนไลน์เขาเนี่ยเนาะค่อน
ครับ
ข้างตลอด ตอนนี้ ไอ้การที่ถ้าเราไม่เริ่ม มันก็กลายเป็นว่ามีโอกาสที่จะให้เด็กเนี่ยเข้าสู่วงการการดื่มมากขึ้นเนาะ ก็ส่วนหนึ่งเราใช้ To be number one เนี่ยซึ่งเขาก็จะมีบทบาท ทางเยาวชนค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเขาจะเป็น
ครับ อืม
ก็เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์มีเป็นไอดอลของเด็กบางส่วนนะครับก็อันเนี้ยก็
ครับ
เอามาเป็นการทำเพื่อนชวนเพื่อน
อืม
เอามาอบรมเรื่องของการเข้าถึง ตัวร้านค้าอะไรต่างๆที่ พอเราจัดอบรมเนี่ยเราที่แรกเราก็ไม่รู้ว่านั่นนะลองให้เขาหาที่ว่าร้านค้าที่ขายเหล้าในจังหวัดจันทบุรีหรือในอำเภอนี้เท่าไหร่โอ้เขาหาได้เยอะแยะเลยเพราะเปิดปั๊บเนี่ยเห็นหมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลองไปเข้าส่องดูที่เพื่อนเรามีไหมเขาก็เอามาให้ดูมาดูมันยังมีเพื่อนที่อายุไม่ถึง20อ่ะยังเข้าไปที่ดื่มแล้วมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ด้วยอย่างเงี้ยเนาะอันนี้น่าห่วงแล้วก็ไอ้การที่เราอบรมแบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนไปชวนเพื่อนบอกว่า1
ครับ อืม
ต่อ 3 1 ต่อ 2ก็แล้วแต่นะลองชวนเพื่อนที่นั่นนะเพื่อนที่ไม่ดื่ม
ครับ
กับเพื่อนที่เสี่ยงเนี่ยลองดูที่ลองไปชวนจะนั่นได้ยังไง บางที่เราลงไปที่โรงเรียนเนาะ เกือบทุก ในตัวคณะกรรมการก็ทุกคนผ่านการถูกชวนดื่มมาหมดเลย
อืม
พอมาเข้าอย่างนี้มาปั๊บเขาก็เริ่มจะเห็นว่าเอ๊ะ ไอ้กรณีที่เราบอกว่าชวนคุยว่าเอ๊ะมันเกิดความรุนแรงไหมในละแวกเนี้ย ในครอบครัวที่เกิดความรุนแรงมีทะเลาะแล้วก็ มีการทำร้ายร่างกายกันในครอบครัวมีไหม
ครับ
ก็เห็นอยู่ แล้วก็เพื่อนเขาก็เกิดอุบัติเหตุ ขาแขนขาหักก็มีเนาะ แล้วก็ถามถึงเรื่องของความเป็นอยู่ของในครอบครัวเขาเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็ยังต้องรับจ้างอะไรต่างๆเนี่ยเนาะก็ยังเศรษฐกิจยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ในของตัวเองความยากจนก็ยังพอมีอยู่ ดังนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยหันกลับมา บางคนเนี่ย ไม่ชอบเลยนะบอกว่าเขาไม่ชอบเรื่องพวกนี้เพราะพ่อแม่เขาทะเลาะกัน
ครับ
ทุกวัน จะเอาอยัางไง ตอนนี้เราก็เลยบอกว่าเราจะเอาเข้าไปในระดับโรงเรียนนะให้โรงเรียนเนี่ยลองดูที่ว่า เอ๊ะจะมีกระบวนการยังไงให้ไปถึงผู้ปกครองที่ดื่มเหล้าอาจจะมีจดหมายน้อย ถึงด้วยความห่วงใยจากลูกถึงผู้ปกครองอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรากำลังทำกันอยู่
ครับอ่ะนะฮะเวลานี้ วันนี้เวลามีน้อยนะครับคุณพุทธชาติมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับการงดเหล้าอะไรต่างๆเนี่ยเชิญครับ
ค่ะก็อยากจะฝากว่าถ้าคุณจะออกไปข้างนอกไปสังสรรค์ก็ อย่าขับอะค่ะเพราะว่าการที่ ออกไป มันมีผลกระทบกับ คนไม่ใช่ต่อตัวคุณอย่างเดียวมีผลกระทบกับคนรอบข้างด้วยคนอื่นที่ถึงกับเสียชีวิตแล้วก็ ถ้าคุณ มาขอโทษทีหลังมันก็ไม่มีความหมายมันไม่พอค่ะก็อยากจะรณรงค์ไม่อยากให้ เมาแล้วก็ขับรถค่ะ
ครับอ่ะ ทิ้งท้ายท่านประธานครับเชิญครับ
ครับส่วนหนึ่งเนี่ยพวกเราเป็นจิตอาสานะที่จะทำให้กับ บ้านกับชุมชนนะครับจึงเราอยากจะเห็น ความอยู่ดีมีสุขของแต่ละท่านแล้วก็ ที่ยังห่วงเรื่องอย่างที่บอกเรื่องของร้านค้าอะไรต่างๆที่ขายให้เด็กต่ำกว่า20นะแล้วก็ ขายให้กับคนที่ยังเรียกว่าควบคุมสติไม่ได้แล้วเมาแล้วอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลนิดหนึ่งแล้วก็ ปัญหาอะไรต่างๆความรุนแรงอะไรต่างๆเนี่ย เราคิดว่าเราไม่ได้เป็นผู้ที่ห้ามเนาะ กฎหมายเป็นส่วนห้ามแต่เราจะเป็นผู้ที่จะไปช่วยทำไงจะให้สนับสนุนให้สังคมได้อยู่ดีมีสุขร่วมกันเพราะเราก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องสุขภาพของคนในชุมชนครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์ กระทุ่มเขตนะครับประธานเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรีแล้วก็คุณพุทธชาติสุขสิงห์นะครับผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดจันทบุรีขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ยินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการคุยหลังข่าวได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 10 น.ทางช่อง 11 NBT ภาคกลางแล้วก็ www.nbtcentral.com ช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับเรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ